เดี๋ยววันนี้จัดกลุ่มเหมือนเดิมนะคะนักศึกษานะคะจัดกลุ่มทำปฏิบัติการร่วมกันนะคะกลุ่มเดิมที่อาจารย์เคยให้พวกคุณจัดนะคะ มาเริ่มบิฟแลบกันดีกว่านะคะ 8:15 แล้วนะคะ ให้นักศึกษาเปิดปฏิบัติการที่ 4 ลูกวันนี้เราจะทำแลบเรื่องอะไรคะ ตอบดังๆหน่อยลูกจะได้ตื่น การหายใจระดับเซลล์เรียนเลคเชอร์ไหมยัง ยัง <laughs> เพราะเรียนแลบก่อนเลคเชอร์ใช่ไหมคะ การหายใจระดับเซลล์คืออะไรมีใครเคยทราบมาก่อนหน้านี้ไหมคะ การหายใจคืออะไรเอาง่ายๆก่อนการหายใจ การหายใจเข้า <laughs> ตอบถูกครึ่งนึง นะการหายใจโดยทั่วไปนะคะของสิ่งมีชีวิตนะคะเป็นคนหรือว่าเป็นตัวนะคะเป็นคนหรือว่าเป็นตัวคือในสัตว์เนี่ยนะคะจะมีการหายใจ2ระดับนะคะระดับที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือการหายใจระดับสิ่งมีชีวิตนะคะ1คนหรือว่า1ตัวอย่างเงี้ยนะคะก็คือการหายใจเอาอากาศเข้าไปอากาศดีเนาะในที่นี้ก็คือสารก๊าซออกซิเจนสาฟังนะก๊าซออกซิเจนนะคะแล้วก็มีการหายใจออก inhalation exhalation นะคะเป็นก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะอันนี้คือเรียกว่าการหายใจระดับสิ่งมีชีวิตเนาะนะคะซึ่งนะคะออกซิเจนที่นำเข้าไปนะคะก็จะมีการนำไปใช้นะคะในปฏิกิริยาต่างๆนะคะในที่นี้ก็คือจะเป็นปฏิกิริยาการเปลี่ยนนะคะสารนะคะชีวโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เป็นสารชีวโมเลกุลขนาดเล็กแล้วก็มีการปลดปล่อยเป็นพลังงานออกมานะคะพลังงานในที่นี้นะคะสิ่งมีชีวิตก็จะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินการสืบพันธุ์นะคะการเลี้ยงลูกนะคะนี่นะคะล้วนแต่เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาที่มีการนำออกซิเจนเข้าไปเกือบทั้งสิ้นทีนี้ในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนเนี่ยนะคะจะเป็นการศึกษานะคะการหายใจระดับเซลล์ก็คือเป็นการหายใจของเซลล์เพียงแค่1เซลล์ นะคะว่ามันเกิดนะคะปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะคะใน ร่างกายของมนุษย์นะคะในร่างกายของมนุษย์เช่นเซลล์กล้ามเนื้อนะคะศึกษาดูสมการนี้นะคะเซลล์กล้ามเนื้อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์กล้ามเนื้อลายเนาะในสภาวะที่ คุณขาดออกซิเจน ลองทายซิว่าจะเป็นช่วงไหนนะที่เซลล์กล้ามเนื้อลายของเราขาดออกซิเจน ทราบไหมออกซิเจนไปเลี้ยงไม่เพียงพอในสภาวะที่เรา ออกกำลังกายนะคะถูกต้องนะคะในกรณีที่เราเอ็กซ์ไซส์หรือว่าออกกำลังกายเนี่ยนะคะเราเหนื่อยเนาะ วิ่งวิ่งวิ่งนะเหนื่อยนะคะกล้ามเนื้อลายเนี่ยนะคะจะมีออกซิเจนไปเลี้ยงไม่พอมันก็จะมีการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะเกิดนะคะปฏิกิริยานะคะก็คือนะคะสารชีวโมเลกุลที่นำเข้าไปนะคะเป็นกลูโคสนะคะโดยทั่วไปจะเป็นกลูโคสเนาะ C6H12O6 หลังจากสิ้นสุดปฏิกิริยาแล้วนะคะหลังจากที่สิ้นสุดการเกิดปฏิกิริยาจะได้กรดแลคติก2โมเลกุลนะคะกับพลังงานนะคะกรดแลคติก2โมเลกุลเห็นไหมคะมีเลข2อยู่นะคะกับพลังงานออกมานะคะอันนี้เป็นการหายใจระดับเซลล์ที่เกิดขึ้นนะคะแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะที่เกิดขึ้นใน สัตว์นะคะหรือว่ามนุษย์นะคะในเซลล์กล้ามเนื้อลายนั่นเองนะคะแต่ถ้าวันนี้นะคะเรื่องของเรานะคะเป็นการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนเราจะทำการศึกษาในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า เนี่ยยีสต์นะคะ ยีสต์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักร ฟังจายจุลชีวะเนี่ยต้องรู้นะจ๊ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนะคะเดี๋ยวคุณจะต้องรักยีสต์มากๆเลยนะคะใครที่ทำจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะนักศึกษาก็จะต้องหมักยีสต์มาเอาไปทำไวน์ใช่ไหมเอาไปทำขนมปังใช่ปะคะ นะคะ การหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนของยีสต์นะคะ แบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะจะให้ผลผลิตที่ผลผลิตสุดท้ายนะหลังจากที่เข้าปฏิกิริยาต่างๆมากมายเดี๋ยวคุณเข้าไปเรียนเนี่ยคุณก็จะมีความปวดหัวเล็กน้อยเพราะมันมีหลายลูกโซ่ปฏิกิริยาเลยที่เกิดขึ้นนะคะในการหายใจระดับเซลล์ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ที่ไซโตพลาซึมไปจนถึงไมโตคอนเดรียชั้นในเลยคุณนะคะ เริ่มต้นจากกลูโคสเช่นเดียวกันนะคะผลผลิตสุดท้ายได้เป็นเอทานอล2โมเลกุลนะคะเอทานอล2โมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์2โมเลกุล และพลังงาน นะคะ ในทางอุตสาหกรรมนะคะเรามักเรียกการหายใจระดับเซลล์ของยีสต์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนว่าการหมัก หรือ fermentation นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยเนาะเวลาที่หมักยีสต์ออกมาแล้วมันจะได้เป็นแอลกอฮอล์เกิดขึ้นเยอะแยะเลยแอลกอฮอล์นั้นก็นำมาใช้ในอุตสาหกรรมนะคะในโรงงานนะคะอุตสาหกรรมการทำไวน์ทำเบียร์ต่างๆอุตสาหกรรมทางการแพทย์ใช่ไหมคะเอาไปทำเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอยู่แต่ละระดับไปนะคะว่าแอลกอฮอล์นั้นน่ะจะนำไปใช้ทำอะไรนะคะ นะคะทีนี้วันนี้ที่เราจะทดสอบก็คือว่ายีสต์ นี้นะคะมีการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นะคะเราจะทดสอบนะคะหรือทดสอบ indicator ที่เกิดขึ้นนั้นว่ามันมีการเกิดขึ้นจริงหรือไม่เนี่ยโดยดูจากผลผลิต นะคะที่เกิดขึ้นก็คือ อะไรลูก อะไรเนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์ถูกต้องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเราจะทดสอบได้อย่างไรก็คือการที่เราจะใช้นะคะการที่เราจะใช้ ลูกโป่ง <laughs> นะคะครอบไปที่หลอดที่เราทำปฏิกิริยากันระหว่างยีสต์นะคะระหว่างยีสต์นะคะกับ substrate หรือว่าสารตั้งต้นในที่นี้ก็คือน้ำตาลนั่นเองน้ำตาลที่เราใช้จะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะก็คือน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลกาแลคโตสนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มนะคะ วิธีการทดสอบกันเลยดีกว่าว่าทำอย่างไรบ้างนะคะวิธีการศึกษาดูแผ่นแลบค่ะนะคะบางปฏิบัติการอาจารย์ก็จะให้คุณทำเนาะบางปฏิบัติการเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ให้คุณทำหรอกนะคะมันหลายคนนะคะทีนี้มาดูแผ่นแลบเราก่อนนะคะวิธีการก็คือแต่ละกลุ่มอาจารย์ก็จะให้นะคะหลอดทดลองทั้งหมด4หลอด จากนั้นเราจะใช้เราจะใส่ขอโทษค่ะน้ำตาลกลูโคสลงไปโดยการปิเปตนะดูดขึ้นมานะคะปิเปตที่อาจารย์ให้จะเป็นปิเปต10 ml เพราะฉะนั้นคุณต้องดูดกี่ครั้ง ดูด2ครั้งนะคะดูดทั้งหมด2ครั้ง นะคะ ก็จะได้เป็นหลอดที่1หลอดที่2แล้วก็หลอดที่4นะคะที่จะใส่น้ำตาลกลูโคส20 ml ส่วนหลอดที่3จะใส่ กาแลคโตสนะคะใส่กาแลคโตส20 ml เช่นเดียวกันนะคะพอใส่น้ำตาลเสร็จ4หลอดนะคะให้ใส่ยีสต์ 0.5 กรัมนะคะยีสต์นะคะ พี่เขาจะใส่ ถุงซิปล็อกมาให้แบบนี้นะคะ ข้อที่คุณควรปฏิบัติก็คือนะคะใส่ยีสต์ผงอันเนี้ย ลงไปในหลอดทดลองที่มีน้ำตาลกลูโคสหรือว่ากาแลคโตสเนี่ยอยู่เข้าใจไหมคะทีนี้การใส่ยีสต์ลงไปเนี่ยจะใส่เพียงแค่หลอดที่เท่าไหร่หลอดที่เท่าไหร่ลูก หลอดที่1หลอดที่2หลอดที่4ดูตรงนั้นนะคะหลอดที่1หลอดที่2หลอดที่4หลอดที่3เนี่ยเราจะไม่ใส่ยีสต์ลงไปเราจะใช้หลอดนี้เป็นหลอด control เพราะฉะนั้นถ้าหลอดนี้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ <laughs> คุณมี error เกิดขึ้นแน่นอนนะคะมียีสต์กระโดดลงไปได้ยังไง นะคะหลอดที่3จะไม่ใส่ยีสต์นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะก็ให้คุณนะคะใช้ แท่งแก้วนะคะคนลงไปคนเบาๆนะคะอย่าคนจนหลอดแตกนะคะคนนะคะ วิธีการก็คือคนมันจะมีสารอยู่เนาะก็คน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 อย่างเงี้ย คนนี้นะคะจนน้ำตาลกลูโคสกับยีสต์ของคุณเข้ากันได้ดี นะคะเข้ากันได้ดีนี้คือเริ่มจะมีผลผลิตนะคะเริ่มจะมีผลผลิตเกิดขึ้นนะคะคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองที่มันจะออกมาเป็นผลผลิตของเรานะคะรวมถึงพลังงานเนาะแต่พลังงานเนี่ยคุณ detect ยากสิ่งที่คุณจะตรวจสอบได้ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ พอ คุณคนสารเรียบร้อยแล้วนะคะคนสารเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้คุณนำลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งนะคะเอามาใส่นะคะที่หลอดทดลอง ต้องคนเรียบร้อยแล้วนะแล้วก่อนที่จะใส่ลงไปเนี่ย ต้องไล่อากาศออกให้หมด แต่ว่าเพราะเราที่ต่างไว้แล้วว่าในนี้ห้ามมีอากาศอะไรอยู่เลยนะคะเราจะได้รู้ว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณรีดออกให้หมดนะคะแล้วถึงค่อยสวมลงไปแบบนี้นะคะสวมเสร็จคุณเห็นไหมลักษณะของลูกโป่งเนี่ยมันคือมันจะเหี่ยวเชีย <laughs> ยังไม่มีก๊าซอะไรอยู่ นะคะไม่มีอยู่นะ อันนี้คือหลอดที่1นะอาจารย์นั่นหลอดที่1เอาไปไว้ใน water bath กี่องศา25 องศาฮะห้องก็คือ9401นะคะห้องที่คุณเคยไปทดลองในแลบที่1น่ะ นะคะ ใครจำไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์พาไปนะคะ หลอดที่1ให้ใส่ลงไปใน water bath 25 องศาเซลเซียสนะคะส่วนหลอดที่2หลอดที่3และหลอดที่4ใส่ลูกโป่งเช่นเดียวกันนะจ๊ะนะคะไล่อากาศให้หมดแล้วก็เอาไปใส่ใน water bath นะคะที่อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส เข้าใจนะ นะคะหลังจากนั้นพอคุณเอาไปใส่ใน water bath แล้วทั้ง4หลอดให้คุณจับเวลา นะคะที่ ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นก็คือลูกโป่งที่มันเคยแฟบอย่างนี้อยู่เนี่ยมันจะเริ่มตั้ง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 ขึ้นจนกระทั่งโดขึ้นมาแบบนี้ ตั้งขึ้นมาแบบนี้เลย <laughs> ใช่นั่นคือเวลาที่คุณจะต้องหยุดจับเพราะฉะนั้นคุณต้องไปเพ่งมันตลอดนะคะจ้องเลยนะคะเพราะว่าบางหลอดการทดลองเนี่ยมันจะตั้งไวมากส่วนบางหลอดการทดลองเนี่ยจะตั้งช้าหรือไม่ตั้งเลย จริงปะ นะคะเพราะฉะนั้นคุณ แบ่งหน้าที่กันให้ดีนะคะว่าใครจะทำอะไร นะคะใครจะดูหลอดไหนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมันมีแลบซ้อนกันคือมีการใช้ water bath 35 องศาเซลเซียสจากปฏิบัติการอื่นของอาจารย์ท่านอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณดูด้วยว่าไหนเป็นของอาจารย์ชุตาภานะคะถ้าเป็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งคุณก็อย่าไปใส่ใน rack ของเขาเขาจะมี rack ให้คุณตั้งหลอดการทดลองไว้ นะคะในอ่าง water bath 35 องศาที่ใช้ร่วมกันนะคะจะมี rack อยู่2 rack นะคะอันนี้มีใคร บอกเข้าใจไหม ง่ายๆเนาะนะแลบนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมง ประมาณ1ชั่วโมงเอง <laughs> ไม่นานถ้าคุณทำถูกนะคะทำไปแนวทางที่อาจารย์ไกด์คุณไปเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากนั้นประมาณสัก 9:30แล้วกัน นะคะ 9:30นะคะอาจารย์ก็จะมาสรุปแลบให้ฟัง นะไม่ได้ยากนะคะ มีใครสงสัยไหม มีใครสงสัยปะ นะแบ่งออกเป็น6กลุ่มนะคะ6กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือนะคะพี่เขาจะจัดอุปกรณ์ให้เป็นตะกร้าแบบนี้แล้วก็คือแค่มาเอาตะกร้าจากรถเข็นไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรน้ำกันเอาไปด้วยกลุ่มละขวดนะคะแต่น้ำกันนี่อาจจะไม่ได้ใช้นะคะเอาไว้ล้างนั่นเองนะคะ มารับอุปกรณ์แล้วก็ทำปฏิบัติการได้นะคะ อ้าวนะคะแลบนี้นะคะการหายใจระดับเซลล์นะคะมาดูผลการทดลองหน่อยเนาะ หลอดที่1ของเรานะคะคือยีสต์ที่ มีกลูโคสนะคะที่25องศาใช่ไหมคะ เวลาที่เพื่อนใช้นะคะ11นาทีมีกลุ่มไหนที่มากกว่า11นาทีไหมคะ เท่าไหร่ลูก40นาทีของคุณนี่คนเยอะไหม คนแป๊บเดียวใช่ปะ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นาน1นาที นะคะแต่ประมาณ40นาทีได้ นะคะมีกลุ่มไหนน้อยกว่า11นาทีไหมคะเท่าไหร่ลูก8นาทีทีนี้น้อยกว่าหลอดที่2ไหม เวลาน่ะน้อยกว่าหรือมากกว่าลูก ค่ะอันที่2ใช้ระยะเวลาน้อยกว่า แสดงว่าอันที่2เนี่ยใช้ระยะเวลาสั้นกว่าหลอดที่1นะคะ นะคะนักศึกษาดูนะคะสภาวะที่ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นที่25องศา C กับ35 C คือมีการเกิดปฏิกิริยา นะคะถูกต้องนะคะคือลูกโป่งเนี่ยมันจะตั้งขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในที่นี้ก็คือยีสต์แล้วก็มีสารตั้งต้นก็คือ กลูโคสนะคะแต่ว่าที่ปฏิกิริยามันเกิดต่างกันก็เพราะอุณหภูมินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยที่มีผลที่ทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้ดีหรือไม่ดีก็คืออุณหภูมิที่สูงนั่นเองนะคะปฏิกิริยานะคะอุณหภูมิมีผลอย่างไรนะคะอุณหภูมิที่สูงนะคะจะมีผลทำให้เอนไซม์นะคะที่ทำหน้าที่ย่อยนะคะสารตั้งต้นในที่นี้ก็คือกลูโคสเนี่ยทำปฏิกิริยาได้ดีนะคะทำปฏิกิริยาได้ดีเพราะฉะนั้นที่ระดับอุณหภูมิ35องศาเซลเซียสเนี่ยปฏิกิริยาจึงเกิดได้เร็วกว่าที่25องศาเซลเซียส นะคะแต่เกิดปฏิกิริยาทั้งคู่แต่หลอดที่2เกิดปฏิกิริยาดีกว่าคำว่าดีกว่าในที่นี้ก็คือใช้ระยะเวลาสั้นกว่าหรือว่าเร็วกว่านั่นเองนะคะส่วนหลอดที่3หลอดที่3ตะกี้อาจารย์อธิบายไปแล้วเนาะมีเฉพาะกลูโคสนะคะคือสารตั้งต้นอย่างเดียวแต่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นไหมไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ตั้งลูกโป่งไม่ตั้งขึ้นนะคะและหลอดที่4หลอดสุดท้ายคือกาแลคโตสนะคะกับยีสต์นะคะที่ทำปฏิกิริยากันนะคะผลในระยะเวลาที่อาจารย์กำหนดคุณก็คือ1ชั่วโมงใช่ไหมไม่เกิดปฏิกิริยานะคะไม่เกิดปฏิกิริยาแต่ถ้าคุณใช้ระยะเวลานานกว่านี้ก็สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาได้นะถามว่าทำไมทั้งที่มันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเหมือนกันทำไมถึงให้ผลไม่เหมือนกันนั่นก็เป็นเพราะว่านะคะนั่นเป็นเพราะว่าเอนไซม์ที่อยู่ในปฏิกิริยานะคะของกาแลคโตสนะคะที่ยีสต์จะย่อยเนี่ยนะคะที่มีเอนไซม์ในการย่อยเนี่ยนะคะมันจะใช้ระยะเวลาในการย่อยนะคะน้ำตาลเนี่ยนะคะยาวนานกว่าถ้าเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะใช้ระยะเวลายาวนานกว่านะคะเพราะฉะนั้นด้วยระยะเวลาที่อาจารย์ให้คุณเนี่ยมันจึงยังไม่เกิดปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นในแลบนี้คุณจะต้องเขียนแดดก็คือยังไม่เกิดปฏิกิริยาก็คือไม่เกิดนั่นเอง นะคะที่มีบางกลุ่มนะคะเกิดปฏิกิริยา นั่นก็เป็นเพราะอาจารย์เขียน ใช่ไหมคุณดูแผ่นแลบของอาจารย์ใช่เปล่านะคะแล้วคุณไม่ได้มีการสลับนะคะอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะใส่น้ำตาล อะไรน้ำตาลกลูโคสกับยีสต์เข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปฏิกิริยาเหมือนกันนั่นเองนะคะที่35องศาเซลเซียสคุณก็จะเกิดปฏิกิริยา2หลอด นะคะ ก็สามารถที่จะอธิบายได้เนาะว่าทำไมนะคะทีนี้มาดูนะคะคำถามท้ายการทดลองหน่อยนะคะคำถามท้ายการทดลองนะคะ ให้คุณสรุปสมการเคมีสำหรับการหายใจแบบใช้ออกซิเจนของกลูโคสโดยยีสต์โดยให้เขียนอะไรอะวงกลมล้อมรอบคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่ผลิตโดยกระบวนการนี้นะคะ นะคะอันนี้ก็คืออะไรเอ่ย C6 ใช่ไหม C6H12O6 ได้เป็นอะไรออกมาลูก ก็คือสมการที่2ใช่ไหมคะสมการที่2นั่นเองในหน้าที่21นะคะ ต่อไปอุณหภูมิมีผลต่อการหายใจอย่างไร ตอบสิอุณหภูมิมีผลต่อการหายใจอย่างไร ทำให้การหายใจ ระดับเซลล์ เกิดเร็วขึ้นหรือดีขึ้นนั่นเองนะคะมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ 3. เขียนสมการสรุปเคมีสรุปสำหรับการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนของกลูโคสโดยยีสต์ให้เขียนกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบเอทิลแอลกอฮอล์ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะอันนี้แทนที่คุณจะวงคาร์บอนไดออกไซด์ในสมการแรกนะคะคุณก็ไปวงเอทานอลนะคะในสมการ หน้าที่ 24 นั่นเองนะคะคือสมการเดียวกันแต่ว่าวงกลมล้อมรอบผลผลิตนะคะของสารที่ได้เนี่ยนะคะต่างกันนะคะสมการแรกเนี่ยเขาให้คุณวงคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะสมการที่ 2 คุณวง เอทานอลนะคะเป็นการหมักที่เกิดขึ้นนั่นเองได้เป็นเอทานอลนะคะส่วนข้อที่4นะคะข้อที่4นะคะคำตอบก็คือในเรื่องของความเร็วนะคะของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะความเร็วของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะถ้าใช้น้ำตาลกาแลคโตสเนี่ยปฏิกิริยาจะเกิดได้ช้าเนื่องจากเอนไซม์ทำงานได้ไม่ดีนะคะได้ไม่ดีเท่านะคะนอกจากนี้นะคะถึงแม้น้ำตาลกาแลคโตสจะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเหมือนกับน้ำตาลกลูโคสแต่โครงสร้างโมเลกุลย่อยของมันแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาจึงเกิดได้ไม่ดีนะคะปฏิกิริยาจึงเกิดได้ไม่ดี นะคะ การหายใจระดับเซลล์นะคะมี2แบบก็คือการหายใจแบบใช้ออกซิเจนกับการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนซึ่งเดี๋ยวคุณจะต้องไปเรียนในบรรยายหรือว่าเลคเชอร์นั่นเองนะคะซึ่งการหายใจทั้งสองแบบเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาย่อย นะคะจะมีปฏิกิริยาย่อยโดยเฉพาะการหายใจแบบใช้ออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนจะต้องเข้าไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรในพื้นที่นะคะของเซลล์ต่างๆกันถ้าเป็นปฏิกิริยาแรกที่เราเรียกว่าไกลโคไลซีสนะคะมันจะเกิดขึ้นที่ไซโตพลาซึมนะคะแต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาที่2ที่เราเรียกว่า Krebs cycle หรือ Electron Transport Chain เนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่เยื่อหุ้มไมโตคอนเดรีย นะคะมันจะเกิดที่เยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรีย ซึ่งพลังงานที่เกิดขึ้นเนาะมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าจะวนกี่รอบนะขึ้นอยู่กับสารตั้งต้นว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรน้ำตาล3โมเลกุลนะคะ4โมเลกุล5โมเลกุลนะคะมันจะวนกี่รอบเดี๋ยวอาจารย์สติธรก็จะสอนคุณเนาะว่าจะได้เป็นพลังงานเน็ตก็คือสุทธินะทั้งหมด36 ATP หรือ38 ATP นะคะเกิดขึ้นมานะคะมี3วัฏจักรย่อยนะคะมี ไกลโคไลซีสนะคะมี Krebs cycle หรือบางทีเขาจะเรียกว่า citric acid cycle แล้วก็สุดท้ายก็คือปฏิกิริยาลูกโซ่การหายใจหรือ electron transport chain นั่นเอง นะ คุณอาจจะเวียนหัวในตอนแรกนะคะแต่ว่าถ้าคุณอ่านบ่อยๆนะคะคุณก็จะจำได้นะคะ มีคำถามไหมคะสำหรับปฏิบัติการนี้ นะคะมีคำถามไหม ไม่มีก็ให้คุณนะคะตอบคำถามเนาะแล้วก็เขียนผลการทดลองของกลุ่มคุณให้เรียบร้อยนะคะเขียนผลการทดลองของคุณให้เรียบร้อยถ้า error ก็ไม่ต้องกังวลเนาะอธิบายได้ว่าเพราะอะไรนะคะอาจารย์เข้าใจนะคะ สำหรับแลบวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์หน้านะคะก็จะเป็นแลบที่ 5 เรื่องการขนส่งและการลำเลียงในพืชนักศึกษาอย่าลืมอ่านปฏิบัติการมาก่อนล่วงหน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้าแลบนะคะ